สวัสดีครับ ในการทำแอปพลิเคชันด้วย Thunkable นั้นนะครับ ถ้าเราต้องการอยากจะเก็บข้อมูลหรือว่าให้จดจำข้อมูล เราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ การใช้งาน Local Storage นะครับ ว่ามีวิธีการใช้งานอย่างไร อันดับแรกนะครับ ก็ล็อกอินเข้ามาใน Thunkable ก่อน จากนั้นจะเข้าไปที่ Cross Platform X นะครับ แล้วก็จะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาหนึ่งโปรเจกต์นะครับ Create New App จะตั้งชื่อว่า Local Storage นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Create จากนั้นนะครับในสกรีนหนึ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อนะครับ จากสกรีนหนึ่งจะตั้งชื่อว่า Home แล้วก็จะเพิ่มสกรีนเข้ามาอีกเป็นสกรีนที่สองเนี่ยนะครับ จะตั้งชื่อว่า Welcome โอเคนะครับ ตอนนี้เรามีสองสกรีน Home กับ Welcome ทีนี้กลับมาที่สกรีนแรกก็คือ Home นะครับ ให้นำ button นะครับนำ button เข้ามาในหน้าจอของเรานะครับ button ทีนี้ button นี้จะให้แสดงข้อความว่า save กันแล้วกันนะครับ button save จากนั้นชื่อ button นะครับเพื่อจะใช้ในการอ้างอิงในการเขียนโปรแกรมจะเปลี่ยนจาก button หนึ่งเป็น btn save นะครับ btn save จากนั้นนะครับจะลาก label ขึ้นมานะครับเอามาใส่เข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็เทคตรงนี้ก็จะบอกว่า กรุณา พิมพ์ชื่อ กรุณาพิมพ์ชื่อโอเคเสร็จแล้วก็มาที่ text input นะครับ ลาก text input มาใส่ตรงใต้ label หนึ่งเนี่ยนะครับเป็น text input หนึ่งนะครับ เพื่อจะให้พิมพ์ชื่อ เมื่อพิมพ์ชื่อเสร็จนะครับ เราก็จะให้มาที่หน้า welcome ในหน้า welcome นี้นะครับ เราก็ลาก label หนึ่งอ่า label เข้ามาเหมือนกันนะครับ เพื่อจะให้แสดงชื่อ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนชื่อนะครับ จาก label สอง เป็น label name ก็แล้วกันนะครับ label show name Show name อ่าจะให้โชว์ชื่อตรงนี้ แล้วก็จะมีปุ่มนะครับอ่าสำหรับกลับหน้าหลักนะครับ อ่าลาก button มาครับอ่าลาก button มา ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นเดี๋ยวสลับกันนิดนึง นะครับ เอา show name ไว้ด้านบนปุ่ม อ่าแล้วก็ button นี้ ตั้งชื่อว่า Home กลับหน้าหลักนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อจาก button หนึ่งตรงนี้นะครับ เป็น btn home นะถ้าแตะที่ปุ่มนี้ก็ให้กลับมาหน้า Home นะครับ เพราะว่าตรงนี้คือหน้า Welcome นั่นเองนะครับอ่ะเราทำสองสกรีนเพื่อทดสอบนะครับ จากนั้นก็ไปเอาพระเอกของงานเข้ามาเลยนะครับอ่าเลื่อนลงมา ข้างล่างนะครับ ในส่วนของ Data นะครับ ให้ลาก Local Storage นะครับอ่าตรงนี้จับลากเข้ามาวางตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ Local Storage ก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ส่วนของ Invisible Component นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำแบบนี้เสร็จทีนี้เราจะมา ทำบล็อกนะครับให้มันทำงานดูนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Home นะครับ เราก็มาที่บล็อก จากนั้นนะครับ มาที่ Button Save นะครับ คลิกไปที่ Button Save แล้วก็ btn Save คลิกนะครับ เอาออกมา ถ้ามีการกดปุ่ม Save นะครับ เราก็จะมีการบันทึกค่าลงไปใน Local Storage นะครับ ก็มาที่ Local Storage แล้วก็เลือก save ตรงนี้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ลากออกมานะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้ save ทีนี้เราจะต้องมีการตั้งชื่อ key นะครับ แล้วก็ value ที่เราจะเอาใส่นะครับ ตัว Local Storage จะมีค่าอยู่สองอย่างก็คือ key กับ value นะครับ ในส่วนของ key นะครับ เราก็มาที่ text แล้วก็ลากบล็อก text มาใส่ตรงนี้นะครับ จากนั้นตั้งชื่อครับ key จะต้องมีชื่อ เวลาเราเรียกใช้ เราก็จะเรียกใช้ตามชื่อนั้นนะครับ ในที่นี้จะตั้งชื่อ key ว่า key name นะครับ ตั้งชื่อว่า key name จากนั้น value นะครับ ก็คือจะไปเอา text input นะครับ ไปเอา text input ที่มีการป้อนชื่อเข้ามานะครับ แล้วเอามาเก็บไว้ใน value นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะไปที่ text input หนึ่ง get text นะครับ เป็นการรับค่าเข้ามา ใส่เข้ามาไว้นะครับ ใน value นะครับ ตรงนี้เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เมื่อเก็บค่านะครับที่เขาป้อนเข้ามาจาก text input เนี่ยมาไว้ใน value เรียบร้อย when save is done ก็คือเมื่อเรียบร้อยให้ทำอะไรนะครับ เราก็จะให้ไปที่หน้า welcome นะครับ เราก็มาที่ control แล้วก็ navigate to นะครับ ลากมานะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยน screen จาก Home เป็น Welcome นะครับ ให้มาที่หน้า Welcome ทีนี้นะครับ พอมาที่หน้า Welcome นะครับ มาที่หน้า Welcome แล้วนะครับ เราก็จะให้โชว์นะครับ จะให้โชว์ชื่อที่เก็บไว้ใน Local Storage ทำยังไงนะครับ อ่าเราก็มาที่ Welcome นะครับ Screen Welcome when welcome start นะครับ อ่าแล้วก็ลาก start ออกมานะครับ เมื่อเริ่มต้นหน้า welcome นะครับ เราก็จะไปรับค่านะครับ local storage ก็คือไป get นะครับอ่าลากตัว get ออกมานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในบล็อกนี้นะครับ key นะครับ key ก็คือ key name นะครับ ที่เราทำการบันทึกชื่อชื่อ key ไว้นะครับ ตรงนี้ก็พิมพ์ name นะครับ จากนั้น with output นะครับ with output value นะครับ ทีนี้เมื่อเรารับค่าเข้ามาแล้วนะครับ เราได้ value มาแล้ว เมื่อนะครับรับค่าเสร็จนะครับ เราจะให้มันโชว์ชื่ออยู่ใน label ที่ชื่อว่า label show name นะครับ เราก็คลิกไปที่ label show name แล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยนะครับ from นะครับ ตรงนี้มาเลยนะครับ ถ้านะครับ label show name set text to นะครับ to value นะครับอ้าวจับ value ตัวนี้ลากออกมา แล้วก็ใส่เข้าไปแทนตัวนี้นะครับ ค่าที่เรา save นะครับ มันเก็บไว้ใน value เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามาโชว์ใน label นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ย label ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะให้มันโชว์ออกมานะครับ ทีนี้นะครับถ้านะครับ ถ้า save จริงนะครับ ถ้า save จริงนะครับ ตอนนี้มันอาจจะ save เพราะว่าเราป้อนชื่อเข้าไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็โชว์ชื่อออกมานะครับ ทีนี้ถ้า ถ้ามัน save จริงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเพิ่มปุ่มเข้ามานะครับอ่าลองลาก button มาอีกสักตัวหนึ่งนะครับ มาทดสอบดูซิว่ามันเก็บค่าจริงหรือเปล่านะครับอ่าจะเอาไว้ตรงล่างสุดก็แล้วกันนะครับไว้ข้างใต้ save นะครับ ปุ่มนี้จะตั้งชื่อว่าปุ่ม next กันแล้วกันนะครับถัดไป next แล้วก็ button หนึ่งตรงนี้ก็จะ rename นะครับเป็น btn next นะครับ ถ้าเราปิดแอปเราแล้วนะครับ แล้วเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้ไม่ต้อง save หลังจากนั้นไม่ต้อง save นะครับ แล้วก็แตะ next เลยนะครับ ให้มันมาที่หน้า welcome เนี่ย มันจะยังแสดงชื่อที่เรา save ไว้ล่าสุดหรือเปล่านะครับ อันนี้จะเป็นการทดสอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมาที่บล็อกนะครับ จากนั้นก็ไปที่ btn next นะครับ btn next แล้วก็ when btn next click นะครับมาตรงนี้เลย ถ้าคลิกแล้วเราก็มาที่ control แล้วก็ navigate เลยนะครับ ให้ไปที่หน้า Welcome เลยนะครับ ดูซิว่าค่าที่เราเก็บไว้นั้นมันจะยังคงอยู่หรือเปล่านะครับ มันจริงไหมนะครับ เมื่อทำแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับ โดยการนะครับเปิดสมาร์ทโฟนของเราขึ้นมาทดสอบ จากนั้นก็แตะที่แอป Thunkable นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ sign in with Google นะครับ แล้วก็มาที่ Local Storage นะครับอ่าตอนนี้นะครับเราก็เห็นว่ากรุณาพิมพ์ชื่อนะครับ มี save มี next นะครับ ตามที่เราออกแบบไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีนี้นะครับ Type text here ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองป้อนชื่อเข้าไปนะครับอ่าพิวัตรนะครับอ่าพอป้อนชื่อเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราลอง save ดูนะครับ แตะไปที่ save นะครับ โอเคนะครับ มันก็จะมาที่หน้า Welcome นะครับอ่าอภิวัตนะครับ มีชื่อเรียบร้อย ทีนี้ลองกดปุ่ม Home นะครับ กดปุ่ม Home อ่าไม่ขยับเนี่ยเราใส่ค่าหรือยังอ่ะแล้วขอดูที่ Welcome ก่อนอ๋อยังไม่ได้ทำปุ่ม Home นะครับ โทษทีอ่ะมาที่ บี ที เอ็น Home นะครับมาที่ บี ที เอ็น Home ลาก บี ที เอ็น Home คลิกออกมานะครับ จากนั้นมาที่ Control Navigate to นะครับโอเคอ่าเมื่อใส่แบบนี้เสร็จนะครับ แล้วก็ลองมาใหม่นะครับอ่าเมื่อกี้เราเราสั่ง save แล้วนะครับ ทีนี้ทดสอบ next เลยนะครับอ่าจะรู้ว่าชื่อยังอยู่หรือเปล่า โอเคเห็นไหมครับ ชื่อยังคงอยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวลองกลับมา Home ดูอ่า Home ก็กลับมาหน้าหลักเรียบร้อย ทีนี้เพื่อความชัวร์นะครับ เราจะลองปิดแอปนะครับอาลอง back ออกไปนะครับ เหมือนกับเราออกจากแอปไปแล้วนะครับ แล้วเราลองเข้ามาใหม่นะครับอ่ะลองเปิดแอปขึ้นมาใหม่นะครับ ไปที่ Local Storage ของเรา จากนั้นไม่ต้องพิมพ์ชื่อนะครับถ้าอภิวัตยังคงอยู่เนี่ย เวลาแตะ next มันต้องโชว์ชื่อเลยนะครับอลองแตะ next ดู เห็นไหมครับ ชื่อก็จะยังคงบันทึกไว้นะครับ แม้ว่าเราจะปิดแอปออกไปแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ Local Storage ก็จะมาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการจดจำค่านะครับของ User ของ Score คืออะไรก็ได้นะครับ ที่เราทำแอปของเราขึ้นมานะครับ ซึ่งถ้าเราทำเป็นแค่เก็บค่าตัวแปรธรรมดานะครับ เวลาปิดแอปไปมันก็ไม่ไม่จดจำค่า แต่ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นการจดจำค่าของเรานั่นเองนะครับ ยังไงก็ไปลองประยุกต์ใช้นะครับ ในการทำงานในการทำแอปของ Thunkable ดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ